เลี้ยงหมา เสียงดังก่อความรำคาญไฟจุดเผาไฟเผาขยะนะครับพรบสาธารณสุขแจ้งที่อบต.แจ้งที่อบต.เลยอะไรที่เกี่ยวกับความรำคาญนะอย่างที่ผมว่าไปเห็นไหมเก็บขยะ เห็นไหม เกี่ยวกับพรบสาธารณสุขรัฐมีอำนาจเต็ม เครื่องเสียงเสียงดังใช่ไหมพรบสาธารณสุข ก่อความรำคาญเรื่องเสียงใช่ไหมกินเหม็นเลี้ยงหมากินเหม็นพรบสาธารณสุขก่อความรำคาญ เสียงดัง
แต่มันไม่ได้ดังแบบจนเป็นอันนี้นะฮะเป็นแบบเป็นช่วง
ก็นี่ไงแจ้งไปเลยเดี๋ยวเขามาปรามเลย
โดยที่เราทำเรื่องร้องไปที่อบต.
ใช่นิติ เนี่ยบริหารโดยคณะกรรมการ แต่คอนโดเนี่ยพรบอาคารชุดปี22เนี่ยเขาใช้ผู้จัดการ มีอำนาจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นนิติเนี่ยเขาใช้มติของคณะกรรมการ ไม่ใช่ประธานกรรมการนะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งประธานกรรมการเขามีอำนาจมั้ง มอบอำนาจให้ในกอไก่ไปฟ้องคดีเลย ศาลยกเลยแล้วบอกประธานคุณไม่ได้มีอำนาจนะ เขาเห็นไหมมาตราเนี่ยเขาบอกว่าให้คณะกรรมการมีอำนาจ เขาไม่ได้บอกให้ประธานมีอำนาจนะ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยเสียงเกินกึ่งหนึ่งมีอำนาจสมมติหนังสือมอบอำนาจให้ฟ้องคดีเนี่ยคณะกรรมการมี9คน ใช่ไหม เฮ้ยต้องถึง9คนไหมไม่ใช่5คนก็ฟ้องได้แหละอีก4คนไม่เห็นด้วยที่จะฟ้องแต่5คนเห็นด้วยฟ้องก็ถือว่าทำไม5คนฟ้องอีก4คนไม่ได้มีลงรายชื่อถือว่าหนังสือมอบอำนาจนั้นชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะชัดเจน
แต่ในตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นนิติฮะ
ไม่ได้เป็นนิติ
ใช่ครับเพราะว่ายังเป็นโครงการ ซื้อขายหมดครับ ยังเป็นในส่วนของผู้จัดสรรดูแลอยู่
นี่ของเราเป็นผู้จัดสรรใช่ไหม โอ้โหพูดตั้งนานแล้วความลับเปิดเผยหมดเลย นะ ผู้จัดสรรใช่ไหม ผู้จัดสรร โดนรู้ตัวหมดเลยเนี่ย ดีนะอย่าพูดไม่หมดนะเนี่ย คืออย่างนี้ครับ ถ้าผู้จัดสรร สุจริต แล้วค้าขายตรงไปตรงมา สุจริตนะแล้วค้าขายตรงไปตรงมานะหมู่บ้านจัดสรรจะไม่มีปัญหาเลย ตั้งแต่การทำตั้งแต่การจัดตั้งนิติการส่งมอบการโอนเงินบำรุงสาธารณูปโภคไม่มีปัญหาเลยแล้วก็อยู่ตามปกติสุข นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะ หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย มันมาฉ้อโกงประชาชนตอนไหนรู้ไหมเล่าให้ฟังก็ได้ เอาปี43เลย ปี45ออกข้อกำหนดระเบียบว่า หมู่บ้านจัดสรรนั้นข้อหนึ่งในข้อ 3.2 จะบอกว่า เฮ้ยทางเข้าออกเนี่ยของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องทำไมติดกับ ทางสาธารณะหรือทางหลวงแผ่นดิน อันนี้ใช่อันนี้ใช่ แต่ยังไง แต่รู้ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างได้ หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยโครงการเดียว ถ้า500หลังคุณก็ต้องไปทำขออนุญาตเป็นจัดสรรขนาดใหญ่ต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น เปลืองเงินอีก มันก็ทำมา ปี51ผมไม่รู้ว่ามันไปทุจริตกันยังไงกับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางออกปี51ออกระเบียบแก้ไขยกเลิกข้อ 3.2 และเพิ่มข้อความว่า เฮ้ยหมู่บ้านจัดสรรต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณขออนุญาตจัดสรรได้เนี่ยไม่ต้องติดกับทางหลวงแผ่นดินแล้วหรือทางสาธารณะแล้วจะติดก็ได้หรือจะเป็นติดทางภาระจำยอมก็ได้ นี่ไงความชิบหายมันก็เกิดขึ้นไง เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม ถนนเส้นหนึ่งเนี่ย แทนที่มันจะเป็น ถนนในภายในโครงการหมู่บ้านจัดสรรของใครของมันถูกป่ะกลับกลายเป็น กูออกบริษัทโดมินีขึ้นมา อันนี้ของกูเป็นภาระจำยอมนี่หนึ่งหมู่บ้านจัดสรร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  คนเข้ามาเนี่ยก็ทำไม โอ้โหหมู่บ้านเดียวนี่ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยถูกป่ะแต่จริงๆสีใบอนุญาต แล้วไงแล้วพอขายหมดปุ๊บรีบทำเลยรีบทำรวมกันเลยควบรวมกันให้เป็นหนึ่ง ตัวนิติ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 ไปหัวกับที่ดินจดนิติได้เลยเสร็จปุ๊บจบกันจดกันวันนี้พรุ่งนี้ทำไมรวมควบรวมกันเลยทำได้ดิก็กูใช้ตังค์อ่ะ ถูกป่ะก็ปลอมอะไรก็ว่ากันไปจดประชาชนเขาไม่รู้หรอกขอให้ไปจดเป็นหนึ่งกูก็โอเคแล้วถูกไหม ปัญหา ถ้ามันจดไม่ได้ล่ะ ถ้าจดได้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งแล้วมันรวมกันไม่ได้ล่ะ ไอ้คลับเฮาส์ที่คุณโฆษณาขายอยู่ในเฟสหนึ่งอะและเฟสสองเฟสสามเนี่ยมันไม่มี มันจะใช้ตรงไหน ถนน ใครดูแลขายหมดแล้วใครดูแล นี่ไง มันก็เลยเป็นกันแบบนี้ ชิบหายกันอยู่ปัจจุบันนี้แหละก็เพราะไอ้ข้อนี้ นี่ฝากไว้เฉย พอเราไปทำคดีให้เขามาสงสารเขา นะครับ อ่ะ ทางนู้น
นิดนึงครับ อย่างกรณีที่มีการซื้อขายบ้านนะครับผมมันจะมีสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีระยะเวลารับประกันของทางบริษัทปรึกษาอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างโครงสร้างจะสิ้นสุดที่5ปีไงครับทีนี้ถ้าภายหลังที่ประกันสิ้นสุดลงแล้ว5ปีปรากฏว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วเราไปตรวจพบว่ามันเป็นในส่วนของการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานตรงนี้เราสามารถที่จะเรียกร้องให้ทางปรึกษาเขากลับมารับผิดชอบตรงนี้ได้ไหมครับแม้ว่าสัญญาการรับประกันมันสิ้นสุดลงไปแล้วครับผม
จะตั้งนิติยัง
จะตั้งนิตินะครับ
จะตั้งนิติแล้ว คืออย่างนี้การค้ำประกันสาธารณูปโภคนะครับคุณต้องจดทะเบียนในวิธีการดำเนินการจัดสรรที่ดินเลยตอนที่คุณขออนุญาตผู้จัดสรรนะว่าคุณจะดูแลสาธารณูปโภคนี้กี่ปี เขาจะเขียนไว้เลย3 ปีบ้าง5 ปีบ้างอันนี้5 ปี5 ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไมคุณจะต้องก่อสร้างสาธารณูปโภคขายบ้านหมดแล้วจะต้องโอนไปนิติอะไรก็ว่ากันไปคุณหมดหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคแล้ว5 ปีแสดงว่าผู้จัดสรรนั้นทำไมจะสร้างเสร็จแล้ว พร้อมที่จะโอนแล้วใช่ไหมแต่ว่าสาธารณูปโภคนั้นก่อนที่จะโอนให้นิติ มันต้องมีการตรวจรับก่อน เห็นไหมคุณจะจัดตั้งนิติเขาต้องตรวจรับก่อนก็จะมีฝ่ายของสมาชิกฝ่ายของที่ดินแล้วก็ฝ่ายของผู้จัดสรร3 ฝ่ายเดินตรวจกัน ผ่านให้ผ่านซ่อมให้มันครบ
อันนี้ไปถึงถามเป็นบ้านตัวเองไงครับถ้าไม่เกี่ยวกับนิติครับ
ตัวบ้าน
เป็นบ้านตัวเองเป็นตัวบ้านนะครับที
ครับ
ไม่เกี่ยวกับ่ศาลา
ทางปรึกษาก่อสร้างมาทีนี้ก่อนตรวจ
อ๋อโครงสร้าง5 ปีใช่ไหม
ใช่ทีนี้ ก่อนตรวจรับตัวบ้านมันเป็นในส่วนที่ไม่สามารถที่จะให้วิศวกรหรือใครตรวจได้เนื่องจากว่ามันอาจอยู่ใต้ชักโครกอย่างเงี้ยครับมันไม่สามารถรื้อชักโครกมาตรวจรับบ้านอย่างเงี้ยแล้วมาพบที่หลังว่ามันมีปัญหาแล้วทางช่างข้างนอกมาพบว่ามันเป็นการก่อสร้างตั้งแต่แรกอันนี้เราสามารถดำเนินการอะไรได้ไหมครับ
ถ้ามันเกิน5 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิน5 ปีเนี่ยรู้เมื่อไหร่ รู้เมื่อไหร่
รู้หลัง5 ปีครับ
ก็เราก็เอาตามนั้นแหละ เราก็ต้องบอกว่า5 ปีที่คุณค้ำประกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เรารู้มันเนี้ย คืออย่างนี้เวลาที่เราจะนำคดีขึ้นไปสู่ศาลสู้กับมันเนี่ยนะ ลืมเรื่องอายุความไปก่อน อายุความศาลวินิจฉัย ศาลอาจจะออกแนว ให้เราก็ได้ เฮ้ยเขารู้ตั้งแต่นี้ยกตัวอย่างเช่น KC Villa เขาสร้างมาตั้งแต่ปี3ปี4 45หรือ50เนี่ยไม่รู้แหละนะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลย เสร็จเรียบร้อยหมดถนนจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บโอนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มาตรวจดูถนน แผนผังโครงการบอก18 เมตร วัดจริงๆได้16 เมตร แต่ประชาชนไม่รู้ไงก็ไปร้องที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดเขาก็ส่งมาตรวจ เขาก็ทำหนังสือใหม่ว่าตรวจสอบเพิ่งจะพบว่าวันนี้ผ่านมา10 ปีแล้วนะว่าเนี่ยเพิ่งพบวันนี้ว่าสาธารณูปโภคไม่ตรงกัน ผมก็ ฟ้องเลย ฟ้องเนี่ย ผมเรียกไป97 ล้าน ฟ้องให้เขาอะ ถนนนะ เห็นไหม ศาลพิพากษาเขาก็สู้อายุความนะบริษัท KC Property มหาชนจำกัดนะเขาสู้เรื่องอายุความนะ แต่ผมอ้างหนังสือฉบับที่มันมาตรวจใหม่นับหนึ่งใหม่ บอกเนี่ยผมรู้ตั้งแต่ตอนนี้ ศาลเชื่อผมนะ ผมฟ้องเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคศาลเชื่อผมนะว่าเฮ้ย เขาเพิ่งรู้เขาเป็นประชาชนน่ะว่าคุณก็เพิ่งไปตรวจสอบว่าถนนเนี่ยมึงบอก18 เมตรจริงๆแล้วทำไม16 เมตรเองอ่ะใช่ไหม เนี่ยนับหนึ่งได้เหมือนกันอย่าไปพูดเรื่องอายุความซัดไปก่อนเลย นะครับ
ขอบคุณครับ
ถามต้องให้ผมตอบไม่ได้นะ
อันนี้ค่ะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านก็ได้ค่ะถ้าสมมุติว่าในระยะเวลาที่เรารับนิติมาแล้วเก็บค่าส่วนกลางมาแล้วสัก2 ปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราบริหารไม่ได้แล้ว กรรมการเห็นชอบแล้วว่าควรเปิดให้เป็นสาธารณะเราสามารถทำได้ไหมแล้วเราจะต้อง แจ้งอะไรยังไงเอกสารต่อราชการยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดี อันนี้ยังไม่จัดตั้งนิติใช่ไหม ถูกไหมแต่
ของยัง
อยากจะให้สาธารณะใช่ไหม
ถามไม่ หมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าอย่างบางหมู่บ้านที่เขาจัดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะการเก็บค่าบริการสาธารณะผู้จัดสรรเนี่ยนะครับไม่สามารถเก็บค่าบำรุงรักษาสาธารณูปโภคได้ อันนี้เข้าใจ แต่ผู้จัดสรรเนี่ยสามารถที่จะเก็บค่าบริการสาธารณะได้ ถูกไหมแต่คุณจะเก็บได้ผู้จัดสรรจะเก็บค่าบำรุงค่าบริการสาธารณะได้นั้นต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดก่อนว่าคุณจะเก็บกี่ปี ถ้าคุณขอ3 ปีเขาให้3 ปีคุณเก็บได้3 ปี ในภายในเวลา3 ปีนั้นถ้าสมาชิกในวัดจัดสรรนั้นไม่ชำระค่าส่วนกลางเขาถือว่าคุณมีอำนาจในการฟ้องร้องบังคับคดีกับเขาได้ แต่พ้น3 ปีไปแล้วแล้วคุณไปเก็บเขาใหม่ ถูกไหม3 ปีไปแล้วคุณขออนุญาตจากคณะกรรมการแล้ว3 ปีหมดแล้ว คุณหมดแล้ว แต่คุณเก็บเขาได้ไหมเก็บได้ถ้าสมาชิกเขาให้ คุณก็ยังดำเนินการตาม ดูแลยามดูแลสาธารณูปโภคต่อไปคุณก็เก็บเหมือนเดิม แต่คุณไม่ได้ขออนุญาตนะคุณเก็บเหมือนเดิมเก็บได้ไหมเขาให้ก็โอเคเขาถือว่าเป็นการทำไม แลกเปลี่ยนกันยินยอมกัน แต่ถ้าเกิดสมาชิกเขาไม่ให้ แล้วคุณก็ไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมเก็บอีก3 ปีอีก คุณไม่สามารถฟ้องร้องบังคับเขาได้ ผู้จัดสรรไม่สามารถฟ้องร้องบังคับเขาได้เห็นไหมมันก็เลยเป็นปัญหา ทีนี้ผู้จัดสรรจะหมดหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคยกไปทางสาธารณะได้ไหม ยกได้แต่ต้องทำตามแบบนี้ตามลำดับ หนึ่งผู้จัดสรรนั้นถ้าเกิดขายโครงการได้หมดแล้วต้องถ้าอยากจะพ้นจากหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภค ใช่ไหมฮะหนึ่งคุณต้องทำไมมีหนังสือแจ้งถึงสมาชิกให้จัดตั้งนิติบุคคลว่าจัดสรรภายใน180 วัน ในเมื่อสมาชิกได้รับหนังสือแล้วทำไมครับ ก็จัดตั้งนิติ ถ้าจัดตั้งไม่ได้หรือไม่ยอมจัดตั้งเพิกเฉยผู้จัดสรรนั้นก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการจังหวัดเพื่อที่จะขอโอนสาธารณูปโภคให้กับสาธารณะหรือว่าให้ไปดำเนินการจัดตั้งตามกฎหมายอื่นได้ เพื่อรองรับสาธารณูปโภคไปแต่คุณต้องทำไมก่อน จะตั้งให้สมาชิกเราจัดตั้งนิติก่อน เพราะฉะนั้นจะยกให้เป็นสาธารณูปโภคเลยไม่ได้เว้นแต่ขออนุญาตจากคณะกรรมการจังหวัดและคณะกรรมการจังหวัดเขาจะมีคำสั่งเป็นอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นผู้จัดสรร
แล้วถ้าเป็นในกรณีของที่เป็นนิติแล้วอะค่ะ เคสเดียวกันเลยก็คือเก็บค่าส่วนกลางไม่ได้
นิติใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นค่าส่วนกลางไม่ได้จะตั้งนิติแล้วนิติ
ใช่แล้วก็คุยกับกรรมการและมีมติแล้วว่าโอเคจะเปิดเป็นทางสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า
ทำในรูปแบบเดียวกันไหม
นิติสามารถจะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ไหม เห็นไหม นิติจะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ไหมกฎหมายอันนี้ความลับเลยนะเนี่ย ไม่อยากเปิดเผยเลย แต่เป็นวิทยาทาน กฎหมายก็บอกว่าผู้จัดสรรเท่านั้น ถ้าคุณจะยกให้เป็นทางสาธารณะคุณต้องทำอย่างนี้ก่อน แต่กฎหมายฉบับนี้ไม่มีบอกไว้นะว่า สมาชิกสามารถที่จะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ เห็นไหม สมาชิกเขาไม่ได้ห้ามสมาชิกยกที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรให้เป็นทางสาธารณะในกรณีที่ยังไม่จัดตั้งนิตินะ ถ้าเกิดจัดตั้งนิติแล้วเนี่ยคุณต้องยกเลิกนิติก่อน คุณจะซ้อนกันไม่ได้เลย ไม่ได้เลยว่าเป็นนิติดูแลสาธารณูปโภคและนิติยกให้ทางสาธารณะแล้วนิติจะดูแลอะไร ผมต้องยกเลิกนิติก่อน ใช่ไหมและสมาชิกก็ร้องให้เป็นทางสาธารณะ ได้ ผมเคยไปร้องเป็นทางสาธารณะของหมู่บ้านกรุงทอง กรุงทองน่าสงสารมากเนี่ยสสก้อยไปช่วยกันทำคดีให้ ฝนตกน้ำเท่านี้ หมู่บ้านกรุงทองสร้างมาปี38สร้างมา2 ปีปี40ล้มละลายตั้งแต่ปี40ถึงปี6 6 6 62เนี่ย หมู่บ้านนั้น ขายได้80หลังอีก200กว่าหลังล้างหมดเลย อยู่แค่นี้ ล้างหมดเลย ไอ้ค่าใช้จ่ายไม่รู้จริงๆนะว่ามันอยู่ที่ใคร ถ้าเราจะบอกเข้าข้างตัวเองมันก็บอกค่าใช้จ่ายอยู่ที่เขาถูกไหมถ้าเราบอกอย่างนี้แล้วอยู่ที่เขาเราไปเก็บเขายังไงมันก็มีคำถามอีกแล้ว
อันนี้ขอแชร์เป็นเคสก็ได้ค่ะคือเคสเนี้ยคือเราเคยทำแล้วแหละผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคืออันเนี้ยของที่หมู่บ้านที่ปามเคยทำอะค่ะก็คือบอกเลยว่าใครที่สร้างความเดือดร้อนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะเป็นคนเจ้าของทรัพย์อะค่ะจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดใส่ไว้ได้เลย
ที่เก็บเขายังไง ข้อบังคับใช่ไหม ต้องข้อบังคับ
ก็คือรถอะค่ะใช่
แล้ว เวลาเราแจ้งความนะครับ เราแจ้งในฐานะเป็นนิติ
นิติ
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
สถานที่
ชัดเจนนิติหมู่ความไม่จัดสรรเรา นะเขาไปจอดรถตรงไหน
ครับ
เราก็ต้อง สำเนาโฉนดของเรานะ
ครับ
ด้านหลังมันจะตีตาเป็นนิติหรือยังนั่นแหละ กรรมสิทธิ์เรา คืออย่างนี้ ตำรวจไม่รู้เรื่องหรอก ตำรวจมันไม่รู้เรื่องกฎหมายหมู่บ้านจัดสรร ผมเนี่ยแหมเดินหนีเลย ผมคุยตำรวจนะ เดินหนีกลับบ้านเลย มันไม่รู้เรื่องมันรู้แต่แบบใครทำร้ายใครใครปล้นทรัพย์ใครฆ่าใครเราบอกนิติบุคคลผมเป็นศาลอันนี้เป็นสาธารณูปโภคหมู่บ้านจัดสรรจดตั้งจดตามนี้นี่ มันก็ไม่คุยกับเรา เราก็เดินหนีมันเลยฟ้องเองก็ได้วะ เข้าใจยัง ใช่ไหมเนี่ย ถ้าเป็นว่าจัดสรรมันปวดหัวเลยทีนี้
ขนาดข้างบ้านทะเลาะกันเองเขายังไม่มาระงับเหตุให้เลย
มีไหมครับ ถามไม่เยอะนะ
มีเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะไม่ได้มาอีกแล้ว
<laughs>
เชิญผมไปบรรยายได้นะ เชิญได้เชิญได้
ได้
แต่ใส่ซองเยอะหน่อย
<laughs> โอเค
ถามเยอะ
มีเพิ่มเติมไหมครับ ในส่วนของคำถาม เราจะได้ ไปต่อ มีไหมครับ สิไม่สิ
ถามเลย
อ๋อ
ในกรณีที่ กำแพงส่วนกลางกำแพงหมู่บ้านครับ มันยังไม่ได้ถูกซ่อม ครับแล้ววันหนึ่งเนี่ย มันล้ม เกิดอุบัติเหตุแล้วมีผู้เสียชีวิต ตรงเนี้ยครับเราฟ้องทางโครงการหรือ นิติเป็นผู้รับผิดชอบ
อย่างที่บอกถ้าเรารับโอนมาแล้วเนี่ยหน้าที่ในการดูแลสภาพเป็นของนิติแล้วนะ
ครับ
นอกจาก MOU
ครับ
ที่เราร่างกันไว้มันมีหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้ามีเขาต้องรับผิดชอบในกรณีถ้าสมมุติว่ารับมาแล้วไม่มี MOU กับผู้จัดสรร หน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคเนี่ยรั้วเนี่ยนะเป็นหน้าที่ของนิติ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันล้มมาทับใครตายหรือทำให้เสียหายก็แล้วแต่บ้านสมาชิกเนี่ย มันก็ต้องดูว่าเกิดความละเมิดของใคร ถ้าสมาชิกละเมิดด้วยเราก็ว่ากันไป
ครับ
หลังบ้านคุณประมาทอยู่แล้วแหละพูดง่ายๆอ่ะใช่ไหมแล้วคุณจะมาให้เรารับผิดชอบคงลำบากแต่เราก็จะซ่อมให้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อยว่ากันไปกับสมาชิกนะแต่ถ้าเกิดเป็น บุคคลภายนอกข้างนอกรู้ว่าเราอีกนี่อีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันทีนี้ ว่ากัน นะ
แล้วในกรณีที่ตอนเราเดินสำรวจกับกรมที่ดิน ก่อนที่จะรับมอบเป็นนิติครับ
ครับ
ทางกรมที่ดินเห็นช่องจุดที่ชำรุดแล้วให้ทำแบบหนึ่งแต่ผู้รับเหมา ทำอีกแบบหนึ่ง อย่างสมมติว่า คันดิน เขื่อนกั้นน้ำซอครับ กรมที่ดินบอกว่าให้เสริมคันกั้น แต่เขาใช้ คานบนแล้วเอาแผ่นเรียบอะครับมาวางแล้วดินกลบ อย่างเงี้ย มัน เราจะสามารถ ดำเนินการในรูปแบบใดบ้าง
เราได้โต้แย้งเขาตั้งแต่ตอนนั้นไหมที่เขาทำไหม ตอนนั้นที่เราเห็นอย่างเงี้ยเราได้โต้แย้งกันไหมเฮ้ยคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกโต้แย้งเป็นหนังสือไหมโต้แย้งเป็นวาจาไหม
ครับ ด้วยวาจามีครับแต่ว่าณตอนนั้นนะผมเองอ่ะยังไม่ได้เป็นนิติ ยังไม่ได้เป็นประธานกรรมการอะไรเลยก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนที่ซึ่งผมได้รับความเดือดร้อนจากกำแพงหลังบ้านที่มันทรุดเอียงนะครับผมก็ตามเรื่องนี้ตั้งแต่ยังไม่เป็นนิติ
อ๋อ
ยังเป็นปรึกษาดูแลก่อนที่จะขายบ้านหมดด้วยซ้ำ นะครับ เขาก็มาแค่ เอาไม้ซี่มาค้ำไม้ซุง ทำเสาเล็กๆมาแปะไว้
จริงๆเนี่ยมันต้องทำข้อตกลงบันทึกไว้ก่อนรับสาธารณูปโภคว่ากำแพงมันเป็นอย่างนี้ ให้คุณมา ถึงแม้เราจะจดตั้งนิติไปแล้วกำแพงคุณก็ต้องมารับผิดชอบอยู่มันมีไหม
ครับ
ข้อความแบบเนี้ยถ้าไม่มีเขาก็จะถือว่าศาลเขาจะถือว่าเอ้าก็คุณ รับไปแล้วไงจดนิติแล้วคุณรับไปแล้วไงรับเงิน 7% ไปแล้วไงมันหมดหน้าที่เขาแล้วอะแสดงว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบแสดงว่าสมาชิกนิตินั้นยอมรับสภาพในการรับสาธารณูปโภคในสภาพเช่นนั้นเพื่อไปดูแลเอง เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
แล้วในกรณีที่หลังจากนั้นเรามีการตามเป็นระยะระยะเราสามารถใช้ข้อความที่เราจดหมายอะไรพวกนี้ครับ อีเมลหรืออะไรต่างๆในการติดตามทวงถาม
ก่อนรับอะมีป่ะล่ะ
ก่อนรับ
มีบันทึกไหมล่ะ
เนี่ยยังไม่มี เพราะก่อนรับเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นนิติ แต่ณวันที่เราคุยกัน
ก่อนรับต้องเป็นนิติเลยก่อนรับมันต้องเป็นนิติเลย
วันที่เรารับเป็นนิติครับที่คุยกันก็คือเรามี ตัว MOU มีอยู่ครับ มีหมดครับ
มีก็บังคับได้ไง
ครับ
มีบังคับได้ถ้ามีในนี้บังคับได้เลย ก่อนจัดตั้งนิติก่อนที่จะรับเราทำ MOU ใช่ไหม
ครับ
บังคับได้ตามนี้เลยตาม MOU เลย
ครับ
นะครับ ได้แล้วก็เอาถ้าเกิดว่าจะทำเอามาดูกันที่สำนักงานเนาะ มีอีกไหม
มีไหมครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับในส่วนของคำถาม ผมคิดว่าน่าจะไม่มี
ถ้าไม่รู้อะไรไปดูในเพจของกฎหมายนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนาะผมเขียนเองเลยมันมีกฎมันมีหนังสืออยู่ฉบับนึงที่สสก้อยเขาทำเนี่ย
แล้วป่ะครับ
ผมก็เขียนเอง แล้วผมเขียนไม่ได้เหมือนใครผมเขียนจากประสบการณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อำนาจหน้าที่ของสมาชิกรายงานการประชุมใหญ่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมจะเขียนเองหมดนะครับเข้าใจง่าย ไปดูนะครับเนาะไปดู
ก็ ได้นะก็ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์ฝาก ผลงานอาจารย์แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อช่องทางการติดต่อ แหมฝากผลงานเป็นดาราเลยครับ ช่องทางการติดต่อนิดนึงครับว่าถ้าสมมติว่าเราอยากมีปัญหารบกวนปรึกษาอาจารย์ช่องทางไหนได้บ้างอะไรยังไงเชิญครับ
คือ ผมก็เป็น คนคนหนึ่งที่ อยากจะถ่ายทอดความรู้ด้านนี้ เพื่อที่จะให้สมาชิก ของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ได้รู้ถึงอำนาจและหน้าที่ ของตัวเองว่าการเป็นสมาชิกมีอำนาจหน้าที่อะไรการเป็นคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมันมีอำนาจหน้าที่อะไร หากว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยในการบรรยายหรือว่าเขียนข้อความบททางวิชาการออกไปเนี่ย มันทำให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็อยู่กันด้วยความสงบแล้วก็สามัคคีกันอันนั้นก็คือจุดประสงค์ของผม เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้หมู่บ้านจัดสรรนั้นสมาชิกก็ดีคณะกรรมการก็ดีรู้ถึงอำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าว่าคนที่มีความรู้อย่างผมนั้นไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าบรรยายกฎหมายฉบับนี้ให้กับสมาชิกฟัง นะครับถึงแม้จะบรรยายแล้วก็ยังเกิดคำถามมากมายหรือความไม่เข้าใจมากมายแล้วมันก็เกิดการทำไมครับทะเลาะเบาะแว้งกันต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นก็ฝาก นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่า หาก ต้องการที่จะให้ผมไปบรรยายกฎหมายหมู่บ้านใดนะครับก็ติดต่อมาทางสสนิตยามีศรีติดต่อมาทางนะครับ แสงใหญ่นะครับชื่อแล้ว ยิม
ใช่ครับ
น้องยิมนะครับแล้วก็พี่ใหญ่ ราชาเทวะได้นะครับนะโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับงั้นสุดท้ายก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจากพวกเราเลยแล้วกันนะครับขอบพระคุณอาจารย์คณินนะครับอาศิชักชานนท์นะครับมาเป็นผู้บรรยายให้เราในวันนี้ก็คิดว่าหลายๆท่านนะครับที่วันนี้อาจจะได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็มีคำถามที่อยากจะถามอาจารย์เนี่ยก็คิดว่าได้ถามกันไปหมดแล้วเนาะก็คิดว่าวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับที่เป็นเกียรติมาบรรยายให้กับพวกเรานะครับที่หมู่บ้าน The Connect 29 นะครับ The Connect 2 ที่นี่นะครับก็ครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับก็ประชาสัมพันธ์ต่อจากอาจารย์สักนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้ก็ถ้าหมู่บ้านใดนะครับหรือท่านใดเนี่ยสนใจนะครับที่อยากจะให้อาจารย์เนี่ยไปบรรยายที่หมู่บ้านนะครับหรือว่าจะปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ผม นะครับหรือว่าสสนิตยามีศรีนะครับที่เพจได้เลยนะครับก็จะได้ติดต่อถึงอาจารย์นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับถึงพวกเราเรื่องใกล้ตัวของพวกเราเองนะครับว่าเป็นเรื่องของลูกบ้านนะครับถ้าหมู่บ้านใดท่านใดนะครับมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับมีคนเฒ่าคนแก่มี ผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นพวกเตียง walker 3ขาอะไรนะครับหรือว่าเป็น ยังไม่มีหน่วยงานนะครับเข้าไปดูแล อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ผมหรือว่าสามารถติดต่อไปที่ทางเพจสสนิตยามีศรีนะครับสสสมุทรปราการเขต5นะครับตรงนี้เราก็ดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออยู่ในหลายๆเคสนะครับก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านที่มาเข้าร่วมสัมมนาหรือว่ามาเข้าร่วมในการเสวนาในครั้งนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เราน่าจะแจกของว่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้สสนิตยามีศรีนะครับสสสมุทรปราการเขต5นะครับมาพูดอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเรียนเชิญพี่ก้อยครับ
ขออนุญาตรบกวนเวลาอีกสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับโครงการเสวนาความรู้ทางด้านกฎหมายนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเมื่อกี้น้องยิมก็เป็นตัวแทนขอบคุณอาจารย์ไปแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟังการเสวนาในครั้งนี้นะคะ อาจจะเสียสละเวลาวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนเข้า มาฟัง ข้อกฎหมายข้อนี้แล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าท่านใดมีคำถามหรืออยากจะให้เราจัดงานเสวนาที่มีประโยชน์แบบนี้มีข้อกฎหมายแบบนี้ค่ะ บอกได้เลย เรายินดีที่จะไปตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยได้รับการแก้ปัญหา แล้วก็รู้ข้อกฎหมายข้อนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเมื่อกี้น้องยิมยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าหลังจากนี้เรามีการเปิดบูธรับสมัครสมาชิกกันนะคะ ที่แถวบริเวณ CJ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็ไปตั้งบูธที่นู่นเลย ถ้าท่านใดสนใจสมัครสมาชิกของพรรคประชาชนนะคะ ตามเราไปที่นั่นได้เลย หรือว่าใครไม่สะดวกที่จะตามไปบอกกันตรงนี้ได้เลยเผื่อเราจะทำตรงนี้กันได้ พอสมควรเรายังพอมีเวลาที่จะรับสมัครสมาชิกได้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เสียสละเวลา มาฟังกันแล้วก็เสียสละเวลาพักผ่อนเนาะวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆอย่างนี้หลายคนอาจจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนอนอยู่บ้าน เพื่อเตรียมรับกับวันจันทร์ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงถ้าหลังจากนี้มีอะไรต้องการให้เราช่วยเหลืออะไร อยากจะมาพูดคุยกันในเพจของก้อยเนี่ยสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เลย รวมถึงติดต่อน้องยิมก็ได้ เพราะน้องยิมเป็นตัวแทนของท้าวราชาเทวะใน พรรคประชาชนนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ